เสียงของเกลียวคลื่นกระทบหาดกับเสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นในป่าไผ่ มันช่างไม่ต่างกันเลยนะ ฉันรู้ ฉันรู้นะแต่เราไม่ควรพลาดแสงจันทร์ที่งดงามเช่นนี้ ก่อนที่จะมีสงครามใหญ่หรอกนะ ถ้ามีสาเกสักขวดจะดีขนาดไหนกันนะ ใช่แล้วล่ะ กลิ่นในสายลมในตอนนี้ มันเหมือนกับสายลมในคืนนั้น กลิ่นของอันตราย <sighs> อีกนิดเดียวก็จะถึงท่าเรือแล้วแท้ๆแต่ดูเหมือนจะสลัดพวกแกไม่พ้นเลยสินะ ด้วยคำสั่งล่า vision จะส่ง vision ของแกมาซะ ถ้าพวกแกยอมยกเว้นฉันสักคนแล้วก็ เรื่องมันอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้นะ เอ๊ะใบเมเปิล ฉันว่าเราลดใบเรือกันเถอะนายหญิง พายุกำลังจะมาเหรอนะ